สวัสดีค่ะ ช่องยูมารุมฮักนายูแล้วก็ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ทักทาย เอฟ ซี ลุงป้าด้วยนะคะ แล้วก็ทักทายสวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันนะคะ ขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะ ในคลิปนี้ มายเลิฟ เจ เจ จะมาพูดถึงพรรคพรรคหนึ่งที่ตั้งตัวเองขึ้นมาเป็นว่าที่ผู้นำนี่แหละค่ะ คนที่สามสิบนี่แหละค่ะ ที่ไปปราศัยนะคะ ที่ทางภาคเหนือนะคะ ครั้งหนึ่งเราได้ฟังไปแล้วว่า ไปยุยงปลุกปั่นให้คนภาคใต้นะคะ แบ่งแยแบ่งแยกดินแดนใช่ไหมคะทุกคน แต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ไอสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เราก็ได้เห็นพรรคนี้นะคะ ลงทางภาคเหนือ แล้วไปยุยงปลุกปั่นนะคะ ให้คนทางภาคเหนือ คิดแบ่งแยกดินแดนอีกแล้วเห็นไหมคะทุกคน พรรคพรรคนี้เนี่ยจะทำให้คนในสังคมเราแตกแยกกันมากกว่านี้นะคะ โดยการกระทำผิดของตัวเอง คือ ความผิดของตัวเองที่ทำขึ้นมาเนี่ยแหละค่ะ คือ รู้อยู่เต็มอกนะคะ ว่าตัวเองมีหุ้นอยู่ในมือเท่าไหร่ แต่ก็ไปสมัครสส พอมันมี เรื่องราวเหล่านี้ขึ้นมาให้ตรวจสอบให้ร้องเรียนว่ามันเข้าข่ายไม่มีคุณสมบัติที่จะลงเลือกตั้งสสหรือเปล่า แต่ก็ยังออกมานะคะ พูดนะคะ ให้คนในประเทศไทยเนี่ยแหละค่ะ ให้คนออกมาปกป้องตัวเอง โดยการนะคะ เอาไปปลุกปั่น ไปชี้นำไปยุยงส่งเสริมให้คนในพื้นที่ต่างๆนะคะ ปกป้องตัวเอง และก็ให้เขาแบ่งแยกดินแดน คนประเภทนี้หรือคะ ที่จะมาเป็นผู้นำของประเทศไทย ขนาดเพิ่งเริ่มเข้ามายังไม่ได้ที่จะเป็น นายกรัฐมนตรีประเทศไทยเลย ยังทำให้สังคมของเราแตกแยกมากกว่านี้นะคะ คนในสังคมแตกแยกด้านความคิดยังไม่พอ แตกแยกจากการกระทำของคนในสังคมอีกนะคะ ยุยงปลุกปั่นให้คนในประเทศนะคะ แบ่งแยกดินแดนนะคะ แล้วคนอย่างนี้หรือคนไทยนะ่ะควรจะเอามาเป็นผู้นำ แล้วขอถามกลับไปนะคะ หากใครเข้ามาฟังในคลิปนี้นะคะ คุณเป็นคนไทย แค่ผลประโยชน์นะคะ ที่เขาจะให้ สี่ร้อยห้าสิบ สามพัน นะคะ ซึ่งยังไม่รู้เลยว่าอนาคตข้างหน้ามันจะเกิดขึ้นได้ไหม แต่กับการที่เขาไปปลุกปั่นคนให้แบ่งแยกดินแดนเนี่ยนะคะ คุณเห็นว่าสิ่งนั้นถูกต้องหรือคะ ใช่ เราทุกคนสามารถที่จะชื่นชอบที่จะรักใครก็ได้นะคะ สนับสนุนใครก็ได้นะคะ ในคนที่เราคิดว่าเขาดี คิดว่าเขา อยากให้เขามาเป็นผู้นำ แต่เมื่อคนที่จะมาทำเป็นผู้นำของเรา เป็นผู้นำในประเทศไทยของเราเนี่ย มีแนวความคิดแบบนี้ คุณเราคุณคุณเหล่านั้นน่ะ ยังจะสนับสนุนคนเหล่านี้อีกหรือคะ เมื่อคนไทยของเราน่ะ ส ไม่รู้กี่ยุคกี่สมัยมาแล้วอยู่ด้วยกันอย่างรักสามัคคีนะคะ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน แต่มาวันนี้ยุคนี้ไม่เคยเห็นหน้ากันด้วยซ้ำ อยู่ตามหน้าสื่อหน้าจอไม่เคยเห็นหน้ากันจริงๆจังๆสักที แต่คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ด่ากันจนไม่มีชิ้นดีนะคะ พูดให้ร้ายบิดเบือนข้อมูลนะคะ แม้แต่คนที่เป็นสื่อนะคะ อยากจะถามคุณเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะอวยใครก็แล้วแต่นะคะ เมื่อคุณเป็นสื่อสารมวลชนคนในประเทศไทยติดตามช่องข่าวๆของพวกคุณอยู่เนี่ย พวกคุณก็ควรจะนำเสนอมันทุกๆด้านไม่ใช่หรือควรจะเป็นกลางไม่ใช่หรือ แต่ทุกวันนี้เราเห็นคุณสนับสนุนพรรคพรรคนี้ออกมาตาหน้าออกมาเอเสนอหน้าว่าเชียร์เขาเต็มที่ เสนอหน้าว่า เขาถูกต้องเต็มที่ แต่ไม่เคยพูดถึงความจริงที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ไม่ว่าคุณจะบอกว่าแปดปีไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ แต่สิ่งที่คนภายนอกเนี่ย แม้แต่คนที่เป็น มายเลิฟ เจ เจ นี่แหละค่ะ อยู่ภายนอกเนี่ย มองเข้าไปในประเทศไทยนะคะ เห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในประเทศไทยมากมายเหลือเกินนะคะ ภายในแปดปีนั่นแหละค่ะ นะคะ ยุคกี่ยุคกี่สมัยเนี่ยเรายังไม่ได้เห็นผลงานแบบนี้สักทีนะคะ จน มายเลิฟ เจ เจ ก็เริ่มแก่ลงทุกวันมาในยุคไอ้แปดปีหลังเก้าปีหลังที่พวกคุณพูดถึงว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่เลย แต่เราเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมายในที่ ตรงนั้นในที่ประเทศไทย ทั่วทุกภาค ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย แต่ทุกวันนี้สื่อไม่เคยนำเสนอ ไปนำเสนอแต่คนที่ตัวเองอยากจะให้เป็น อยากจะให้เป็นรัฐบาล อยากจะให้นำพาในสิ่งที่ตัวเองต้องการ เพราะคนพวกนี้นะคะ สิ่งที่ มายเลิฟ เจ เจ เห็นก็คือ ไม่ว่าจะมีคดีติดตัว ไม่ว่าจะเคยเป็นนชมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นนะคะ อดีตผู้บริหารที่หนีคดีไปนะคะ บางคนก็มีถึงขั้นหนีคดีหนึ่งหนึ่งสองด้วยซ้ำไป มหนึ่งหนึ่งสองนะคะ มันมีหลายๆช่องข่าวที่ทำตัวแบบนี้โดยไม่เป็นกลางทางสังคม คือชี้นำชักนำนะคะ ให้คนในสังคม เกลียดประเทศตัวเอง เกลียดผู้นำที่ตัวเองไม่ชอบ เกลียดผู้นำที่เขาออกมาตรวจสอบความสุจริต ความทุจริตนี่แหละค่ะ เมื่อตัวเองทำผิดข้อกฎหมายไปทุจริตเขามา พอเจอคดีกับรังเกียจคนที่มอบคดีนั้นๆให้ตัวเอง แต่ไม่ยอมมองตัวเองว่าตัวเองทำผิดคดีอะไรบ้าง คนเหล่านี้เหรอคะ เป็นคนดีของสังคม นะคะ ขนาดนะคะ คนที่นะคะ ประชาชนธรรมดาเนี่ย มีแค่คดีนะคะ ยังไม่เคยเข้าไปติดคุกติดตาราง คุณประกาศข่าวตีหน้าตีตราเขาไปแล้วว่าเขาเป็นคนชั่วคนเลว แต่พอคนกลุ่มก๊วนพวกของพวกคุณเคยติดคุกติดตาราง มีคดีใหญ่มหาศาล คดีโกงคนโน้น คดีโกงคนนี้ คุณกลับเยินยอว่าเขาดีให้การสนับสนุนเขา นี่หรือสังคมไทยนะคะ คนในประเทศไทยประชาชนเนี่ยนะคะที่เป็นประชาชนไม่มีสื่อใหญ่ๆในมือเนี่ยควรจะคิดได้แล้วนะคะว่าสิ่งที่สื่อข่าวใหญ่ๆทุกช่องที่นำเสนอ มันมีความจริงที่นำเสนอสักกี่อย่างบ้างไหมนะคะ หาดูให้ทุกๆช่องในการนำเสนอข่าวนะคะ คนที่จิตใจเป็นกลางจะต้องนำเสนอข่าวนะ ทุกๆด้านที่เกิดขึ้นในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาต่อให้คุณไม่ชอบไม่รักคนคนนั้นนะคะคุณก็ควรจะนำเสนอว่าประเทศไทยเรามันเปลี่ยนแปลงขึ้นมาจริงๆนะคะเปลี่ยนแปลงมากมายมหาศาลเนี่ยนะคะ จากที่เมื่อก่อนนะคะหนี้สินที่มีอยู่ก็มากมายเขาก็ใช้ไปจนเกือบจะหมดแล้วนะคะ ถึงจะยังไม่หมดในยุคเขายุคต่อไปถ้าบริหารดีมันก็ต้องหมดหนี้สินที่มีอยู่จากคนที่คดโกงนั่นแหละ จากคนที่เอาเปรียบประชาชนนั่นแหละค่ะ จากคนที่ มีแล้วไม่รู้จักคำว่าพออยากจะมีมากๆขึ้นเรื่อยๆก็คดโกงในสิ่งต่างๆนั่นแหละค่ะเงินทอนต่างๆที่ตัวเองจะได้นั่นแหละค่ะ อย่าลืมว่าประเทศไทยเราเนี่ยมันมีขบวนการพวกนี้แหละที่หากินกับเงินทอนนี่แหละค่ะ แต่พอมาเจอคนที่เขาให้ตรวจสอบ พอเขาได้ยินว่ามันมีเงินทอนใครทุจริตเขาให้หยุดโครงการและให้ตรวจสอบคนเหล่านี้ก็จะไม่พอใจนั่นแหละค่ะแม้แต่คนในหน่วยงานรัฐนี่แหละค่ะ ที่ชอบในเรื่องพวกนี้นะคะ พอขาดขัดผลประโยชน์ตัวเองก็ไม่พอใจก็ออกไปสนับสนุน คนที่คิดจะ มาทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองของเรานี่แหละค่ะวุ่นวายนี่แหละค่ะ ทั้งๆที่ไม่คิดว่าตัวเองนะเป็นคนกระกระทำความผิดเนี่ย คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะฝากให้คนไทยคิดค่ะคุณไม่รักไม่ชอบใครไม่เป็นไรแต่คุณมองด้วยว่าสิ่งที่เขาทำให้ประเทศชาติน่ะเขาทำดีหรือเปล่านะคะสิ่งที่เขาทำให้บ้านเมืองของเราน่ะพัฒนาขึ้นไป มันจริงหรือเปล่าล่ะที่เขาทำอย่างนั้นนะคะ อย่ามองคำว่าแปดปีเพราะคนอื่นเล่าเล่ามาให้มองดูในประเทศไทยเราว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในประเทศไทยพัฒนาอะไรไปบ้างแล้ว ดูข่าวให้รอบคอบค่ะก่อนจะมาดูถูกเหยียดหยามว่าเขาอยู่แปดปีเก้าปีไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่สิ่งที่เราเห็นนะคะบริษัทนะคะหลายๆบริษัทเกี่ยวกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ พวกก่อสร้าง แต่งเติมบ้านคอนโด ทุกๆอย่าง มีมีกำไรมหาศาลเกิดขึ้นในบริษัทนั้นๆมากมายค่ะคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ